สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้ยายสำราญค่ะ ช่องของยายสำราญย่านผัวนะคะ ช่องน้อยๆ ของเราค่ะ ยายสำราญกำลังจะเดินทางกลับบ้านนะคะ เบาคุณพี่ เบา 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 หลังจากที่เรามาเลาะทั้งวันค่ะทุกคนค่ะ เป็นช่วงที่เราจะกลับบ้านค่ะ นี่แหละค่ะ ช่วงนี้ที่แถวท้องทุ่งนา แถวบ้านนอกที่เรามาเนี่ยค่ะ ก็จะมีการเกี่ยวข้าวเยอะเนาะ กำลังเกี่ยวข้าวเกี่ยวปลากันค่ะ ตามท้องถนนนี่จะเจอแต่รถเกี่ยวข้าว รถขนข้าว <laughs> เจอคนเยอะค่ะ เพราะว่าข้าว 15 เนาะ ข้าว กข 15 นั้นก็ได้แก่เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ มีแต่การเกี่ยวข้าว เวลาเรามาเลาะอย่างเงี้ย เรามีความสุขมากค่ะเพื่อนๆ ได้เห็นข้าวไง เห็นผลผลิตที่เขาเกี่ยว เขาเก็บเขาเกี่ยวแล้วเนาะ แต่ละนาแต่ละเจ้าเนี่ยได้กันเยอะๆ โอ้ ดีใจด้วย ว่าเราก็ชาวนาเนาะ <laughs> เห็นข้าวงามๆ ก็ชื่นใจค่ะทุกคนค่ะ เนี่ยบรรยากาศ อีกไม่นานแล้วค่ะ อีกไม่เกินเดือนหนึ่งเนาะ บรรยากาศท้องทุ่งนาสีเขียวสีเหลืองทองเนี่ยก็จะไม่มีแล้วนะ เพราะว่าข้าวมันจะแก่ ข้าวจะสุกหมดแล้วเนาะ มันก็จะมีการเก็บเกี่ยวหมดแล้วค่ะ แต่ตอนนี้บรรยากาศนี่ยังได้อยู่นะคะ ท้องทุ่งนาเขียวเหลือง <coughs> ในนาข้าวก็มีข้าวเนาะ มันภาพบรรยากาศเนี่ยค่ะ ถ้ามาตามบ้านนอกบ้านนาเนี่ยมันจะอย่างนี้แหละค่ะ มันจะสวยค่ะเพื่อนๆ ค่ะ ชอบค่ะ มองบรรยากาศเนี่ย ดูวิวทิวทัศน์เขียว มันก็ผ่อนคลายคลายเครียดค่ะ และเราเป็นคนชอบเลาะเนาะ มันถึงจะสนุก ถ้าคนไม่ชอบเลาะก็ไม่สนุกนะ ก็จะบอกว่านั่งรถเมื่อย ปวดเมื่อย ปวดตัว เมื่อยแขนเมื่อยขา มันก็จริงอยู่ค่ะ ก็เมื่อยอยู่นะ นั่งรถมันก็เมื่อยอยู่ แต่ว่ามันก็มีความสุขใจไงคะ <laughs> มันก็มีความสุขใจไงคะทุกคนค่ะ เรากำลังเดินทางกลับบ้านค่ะ หลังจากที่เรามาเซอร์เวย์เลาะบ่อปลา วันนี้ก็ประสบความสำเร็จอยู่ค่ะ ก็ได้ <coughs> ตามเป้าหมายเนาะ ได้ตามเป้าหมายค่ะ ไม่ได้เยอะแต่ก็ได้อยู่ ก็เราเดินทางมาเพื่อที่จะพูดคุยจ้าจี้จุ๋ยกับเจ้าของบ่อค่ะ มาเซอร์เวย์ดูซิบ่อปลาแต่ละบ่อเป็นยังไง นาข้าวเป็นยังไง กับเจ้าของบ่อปลาค่ะ ก็ได้ตกลงกันเป็นบางช่วงบางตอนบางส่วนบางเจ้าของ บางที่ก็ไม่มีปลาก็ไม่มีการซื้อการขายใดๆ บางที่ก็มีปลาพอได้ลุ้นกันอยู่ค่ะ แต่จะปีนี้โซนที่เรามาสูบปลาเนี่ย รู้สึกว่าปลาก็ไม่ค่อยเยอะหรอกค่ะ แต่ละปีเนาะ เพราะเป็นปลาธรรมชาติค่ะ ถ้าฝนดีน้ำดี พายุเยอะๆ น้ำหลากน้ำมาเยอะๆ มันก็น่าจะมีปลาเยอะใช่ไหม แต่ว่าปีนี้ก็อย่างว่าค่ะ แถวบ้านเราเนี่ยก็ฝนดีอยู่นะ แต่ว่ามันไม่ได้มาเยอะขนาดท่วมเหมือนภาคอื่นเขาอะ มาแบบไม่ได้ท่วมค่ะ มาแบบพอดีพอดี <laughs> มันก็เลยไม่ได้ท่วม มันก็เลยแบบว่า ข้าวน่ะงามดีอยู่ แต่ว่าปลาก็ไม่เท่าไหร่ค่ะ คือถ้าบ่อไหนที่เราปล่อยพันธุ์ไว้เนาะ ในมันก็ปล่อยแนวไว้อะ <laughs> ถ้าไม่มีคนไปขโมยตอนหน้าแล้ง มันก็จะมีแพร่พันธุ์อยู่นะ บางบ่อเราก็ปล่อยปลาดุก ปลาช่อน ปลาหมอ ปลาสลิดไว้อย่างเงี้ยค่ะ ปีหน้าปีต่อไปเรากลับมาสูบเนี่ย มันก็มีการขยายพันธุ์ ถึงไม่มีมาจากที่อื่น มันก็มีเก่าอยู่เดิม ถ้ามีก็ต้องมีข้อแม้ว่ามีน้ำด้วยนะ มันมีหลายเหตุหลายปัจจัยในการที่จะทำให้ไม่มีปลาค่ะ บางทีก็มีปลา ปลาที่พูดถึงก็คือปลาธรรมชาตินะคะ คือเพื่อนๆ บางคนก็อาจจะยังไม่รู้นะ แต่ส่วนมากไม่รู้อะ คือช่องของยายหน่อย คือยายสำราญนี่แหละ อาชีพของเราคือเป็นคนขายปลาเนาะ นี่แหละค่ะ หลังจากเกี่ยวข้าวเกี่ยวปลาเสร็จเนี่ย เราก็จะไปเหมาบ่อปลา บ่อโน้นบ่อนี้ สระโน้นสระนี้ ได้หลายคน โอ้ เบาพี่ เบา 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 เหมาบ่อปลา น้ำแห้งก็จะไปวิดบ่อวิดปลากันค่ะ วันนี้ก็อยู่ในช่วงการเซอร์เวย์ จริงเราเลาะเซอร์เวย์นี่มาหลายวันแล้วนะ <laughs> การเลาะของเราเนี่ยหลายวันแล้วนะ จริงเปลืองค่าน้ำมันรถไปเยอะพอสมควรนะ 2,000 กว่า 3,000 ไม่อยู่นะ แต่ละปีเราเลาะเนี่ย กว่าที่เราจะได้สูบปลาเนี่ย เราก็เลาะ เลาะไปต่างอำเภอเนาะ อำเภอโน้นอำเภอนี้ ตามเขตที่เราเคยไปอ่ะ ก็ไม่ไกล ไม่ไกลเกินอุบลศรีสะเกษค่ะ โซนศรีสะเกษ โซนอุบลเนี่ยค่ะ ยโสบ้างเล็กน้อย เราจะไปอยู่ประมาณนั้นนะ ระยะเวลา 6 เดือนนะ บางวันเราก็ไปโผล่ตรงนั้น บางวันเราก็ไปโผล่ตรงนี้ <laughs> แล้วแต่ว่าเราจะไป แล้วแต่ว่าโซนไหนจะน้ำแห้งไว น้ำแห้งเร็วกว่า โซนไหนจะแล้ง โซนไหนจะมีปลา <laughs> ก็เล่าให้เพื่อนๆ ฟังเนาะ ไม่มีคลิป ไม่มีคอนเทนต์ใดๆ ค่ะ เรื่องเล่าจริงๆ ล้วนๆ เลยค่ะ <laughs> กำลังจะกลับบ้านค่ะทุกคนค่ะ เอาละค่ะ คลิปนี้ไม่เอายาวแล้ว เอาแค่นี้ค่ะ รถทำไมเยอะจัง รถเยอะๆ ค่ะทุกคน วันนี้วันศุกร์เนาะ รถเยอะเนาะ เอาคลิปนี้พอแค่นี้ก่อนค่ะเพื่อนๆ ค่ะ <laughs> เดี๋ยวจะยาวไป ขอบคุณที่รับชมนะคะ กำลังเดินทางกลับบ้านจ้า